ไม่ใช่ปะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องบิวก็มาที่ไร่นะคะ มาหา แตงกวาโดยเฉพาะเลยค่ะ แต่ก็ที่ แตงกวาของเราก็ก็จะมีอยู่ด้วยกันสโสสาย ต่อพันนะคะทุกคน แต่ว่า ให้ดูพันธุ์นี้ก่อนนะคะ พันธุ์นี้เขาจะจะกินตอนที่มาสุกนะคะเราลักษณะมันก็จะเหมือน แตงโมเลย นี่ให้ดูมันก็จะมีเป็นกริบเป็นกริบแบบนี้เลยทุกคน แต่ว่า แต่ว่าเขาจะกินตอนที่มาสุกนะคะตอนที่ตอนที่มาสุกมันก็จะหวานหวานนะคะ ทุกคน แล้วต้นมันก็จะเล็กกว่า อีกพันนะคะ แต่ ภาษากะเหรี่ยงเขาจะเรียกว่าดีมือนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวน้องบิวจะพา ไปหาอีกพันหนึ่งนะคะพันใหญ่นะคะ อันนี้มันลูกมันก็จะเล็กนะคะ แล้วต้นมันก็จะเล็กกว่าอีกพันนะคะไป นี่ค่ะทุกคนเราก็มาถึงอีกพันหนึ่งของ แตงกวาของเรานะคะ อันนี้เป็นแตงกวาพันใหญ่นะคะ ให้ดูต้นมันนะคะต้นมันก็จะใหญ่ด้วยนะคะ มันก็จะใหญ่กว่าพันเมื่อกี้นะคะ ดูค่ะพันนี้ค่ะภาษากะเหรี่ยงก็จะเรียกว่าดีควานะคะ เดี๋ยวน้องบิวจะขึ้นไปหาลูกมานะคะ ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่า แต่ว่าต้นมันนี่คือแบบว่า สวยมากนะคะเขียวขจีเลยเดี๋ยวน้องบิวจะขึ้นไปนะคะต้นนั้นโดยน้องบอกว่านี่ค่ะน้องบิวจะหาดูก่อนนะคะเพราะว่าใบมันเยอะมากแล้วก็มีโอ๊ยหญ้าด้วยนะคะ ดูนะดู มูเตอร์นะคะแล้วเนาะ ชอบพิมพ์ใจที่ นี่ค่ะทุกคนน้องบิวก็เจอแล้วนะคะ แตงกวาดอยของเราแตงกวาที่พันธุ์ที่ใหญ่นะคะน้องบิวบอกว่าน้องบิวจะบอกว่าน้องบิวเจออยู่สองลูกนะคะ แต่ว่าลูกเล็กนี่มันจะมันเน่านะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าเราตัดอันนี้ออกนะคะ เราก็สามารถกินได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ไปกินกันเลยทุกคน อืมชอบไปกันเยอะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องบิวจะเทียบให้ดูนะคะ ว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนี่ค่ะ รุ่นนี้จะใหญ่มากนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นี่คือจะเล็กมากค่ะ แต่ว่าถ้าถ้ารุ่นนี้คือถ้าตอนที่มามาสุกแล้วใช่ไหมคะลูกมันก็จะ ประมาณนี้เลยค่ะ ไม่ค่อยใหญ่นะคะ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์เล็กนะคะ นี่ค่ะ จะบอกว่าถ้าถ้าตอนที่มาสุกนะคะ มันจะหวานมากนะคะทุกคน ค่ะ มาเลย ทุกคนเราจะผัดแตงกวาของเรากันเลยนะคะ ผ่าออกมาเป็นซอสที่แบบนี้เลยนะคะ นี่ให้ดูข้างในนี่ค่ะ น่าทำมากค่ะ แล้วก็จะแบะแบะไปอีกนะคะ นี่ หวานมากนะคะทุกคน หวานแล้วก็นุ่มมากนะคะ นี่พอ น้องบิวกินเสร็จน้องบิวก็มาเอามาให้แม่นะคะนี่ค่ะมวย นี่ค่ะนี่แม่กินแล้วนะคะ <laughs> นี่น้องชัยนะคะ เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะคะน้องบิวก็เลย ชวนมาขึ้นมา หาแตงกวากินกันนะคะเอาเบียร์ตื้ออร่อยไหมครับ
ครับ
อืม